Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ทุกท่านมารับฟังบทความเสียงดีๆเรื่องราวดีๆยามเช้ากับผมแพท พัชรพงศ์สุนทรเจริญวงศ์ครับ เคยไหมครับ เราใช้ชีวิตอยู่ดีๆก็หมดพลังที่จะไปทำอะไรเอาดื้อๆเลยครับไม่อยากทำอะไรเลยอยากนอนเฉยๆอยากอยู่ไปวันๆอยากจะอยู่นิ่งๆไม่อยากออกไปไหนแต่ไม่ออกไปไหนช่วงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมกำลังพูดถึงแบบคนที่รู้สึกหมดไฟครับจากคนที่เคยมีพลังมีไอเดียล้านแปดอยากจะทำทุกสิ่งอยากจะลองทุกอย่างบางครั้งนะครับเป็นคนที่ใครๆก็มองว่าเป็นคนเกินร้อยด้วยซ้ำครับแต่ไปไปมาๆพลังที่เคยมีกลับลดน้อยถอยหายลงไปเหมือนนาฬิกาที่ฐานเริ่มอ่อนเข็มนาฬิกาค่อยๆเดินช้าลงช้าลงจนกลายเป็นความรู้สึก ตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่เอ๊ะเรามาทำอะไรตรงนี้เกิดเป็นความเบื่อหน่ายเข้ามาแทนที่ถ้าเกิดสมมติว่าศัพท์ที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือหมดไฟนั่นเองใครเคยเป็นบ้างครับ อยากจะบอกว่าต่อให้เคยเป็นก็ไม่เป็นอะไรนะครับหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ก็เคยมีอาการหมดไฟมาก่อนครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจอธิบายเอาไว้ว่า อาการหมดไฟมีสาเหตุเชื่อมโยงมาจากความเครียดครับซึ่งเป็นงานวิจัยของดร.สตีเวน อี. ฮอฟฟอร์ในงานวิจัยนะครับก็จะมีชื่อว่า Conservation of Resource Theory ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าการที่มนุษย์หนึ่งคนพยายามที่จะทำให้ได้มาหรือพยายามที่จะรักษาระดับทรัพยากรต่างๆของตัวเองไว้ไม่ว่าจะเป็นรักษาสิ่งของเช่นบ้านรถยนต์เสื้อผ้าอาหารรักษาหรือพยายามที่จะทำให้ได้มาซึ่งลักษณะนิสัยเช่นความภาคภูมิใจความมั่นใจ หรือความพยายามในการรักษาสถานะต่างๆเช่นตำแหน่งหน้าที่การงานรักษาสถานภาพของการแต่งงานความเป็นแฟนหรือว่ารักษาความเป็นเพื่อน หรือรักษานะพลังงานเช่นความรู้เงินหรือกระทั่งพยายามรักษาเวลา เราจะเกิดความตึงเครียดถ้าเราพยายามที่จะรักษาสิ่งเหล่านั้นเพื่อไม่ให้เราสูญเสียทรัพยากรที่เรารักเหล่านั้นไปครับซึ่งอาการหมดไฟเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราพยายามอย่างต่อเนื่องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องและเกิดการไม่ได้พักเป็นเวลานานๆบางคนถ้าอึดหน่อยก็อาจจะหลายเดือนบางคนอาจจะเป็นปี แต่เราก็มีพลังงานจำกัดครับเปรียบเสมือนกองไฟที่ถูกเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ระหว่างทางไม่มีฟืนหรือไม้เติมเข้าไปเลยครับ ทรัพยากรทางใจก็จะค่อยๆหมดไป จนท้ายที่สุดจากคนที่เคยมีวินัยคนเคยเป็นคนเกินร้อยนะครับหรือว่าคนมีไฟก็จะกลายเป็นคนหมดไฟนั่นเองครับหากเรายังปล่อยให้อาการหมดไฟเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่ได้แค่เผชิญหน้ากับความเบื่อหน่ายในชีวิตประจำวันเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันยังส่งผลให้ความสามารถในการจัดการปัญหาเรื่องราวต่างๆของเราแย่ลงไปอีกด้วยเราอาจจะเคยเป็นคนที่แบบมีการจัดการที่ดี management ที่ดีครับแต่วันหนึ่งเราจะพบว่า เราไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปจัดการกระทั่งปัญหาที่เราเคยจัดการได้ง่ายครับ พอหมดพลังใจลงไปเรื่อยๆจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เหนื่อยง่ายเมื่อยล้าง่ายทั้งกายและใจจากคนที่เป็นคนที่ออกกำลังกายได้เยอะๆนะครับก็จะออกได้น้อยลงจนถึงขั้นไม่ออกหรือเป็นคนที่ทำงานได้อย่างโดดเด่นนะครับก็จะกลายเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องครับความเครียดก็จะยิ่งพุ่งปรี๊ปรี๊ปรี๊ขึ้นไปอีกเพราะผลลัพธ์เราแย่ลงเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรเลยครับแล้วเราจะปลุกพลังชาร์จแบตให้ไฟในตัวเองลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งได้ยังไงล่ะ เราลองมาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ 1. ลองหาสิ่งที่เคยชอบแล้วลองไปทำดูครับผมเข้าใจครับคนขยันเนี่ยจะรู้สึกไม่อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองชอบถ้าไม่เอื้อต่อการประสบความสำเร็จและจะพยายามฝืนทำแต่ในสิ่งที่มันใช่ครับหรือว่าสิ่งที่ควรทำตลอดเวลาแต่แม้คนขี้เกียจจะมัวทำสิ่งที่ตัวเองชอบกว่าเรื่องที่ควรทำก็จงอย่าเป็นคนที่ขยันเกินไปจนทำแต่สิ่งที่ควรทำแต่ชีวิตพังนะครับไปเติมพลังกับสิ่งที่ตัวเองชอบได้แป๊บหนึ่งครับเหมือน cheat day ไม่ได้ผิดอะไรมากแต่รีบตีกลับเข้าลู่ให้ไวเมื่อรู้ว่าตัวเองเริ่มมีพลังงานที่จะไปต่อได้ครับเราต้องปรับสมดุลให้ดี เมื่อเราเริ่มเหนื่อยถ้าเหนื่อยมากนักก็พักซะบ้างลองชาร์จนะครับอะไรที่เป็นความสุขทางใจดูนะครับเล็กๆน้อยๆเพื่อเติมไฟจะได้ไปพิชิตงานที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ ข้อที่2ลอง unplug ตัวเองแล้วเลิก connect ซะบ้างนะครับพักการเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์ดูบ้างครับเพราะการเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ตลอดเวลา อาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดสะสมได้โดยไม่รู้ตัวครับ มีงานวิจัยหลายๆอย่างนะครับที่บ่งบอกนะครับจากการ study จากงานวิจัยเนี่ยว่าคนที่เสพโซเชียลอ่านข่าวนะครับฟังสื่อทางโลกออนไลน์หรือว่าผ่านทางมือถือ iPad หรือทีวีตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้เกิดความเครียดสะสมครับ และทำให้เราเป็นโรคนอนไม่หลับด้วยนะครับลองจัดเวลาให้1วันมีระยะเวลาชั่วโมงในการนะครับเสพมือถือหรือว่าอยู่กับมือถือเนี่ยให้น้อยลงต่อวันดูครับอาจจะเริ่มจาก ดูมือถือน้อยลงสักวันละชั่วโมงนึงหรือ2ชั่วโมงเริ่มมีกิจกรรมนะครับที่ได้คุยกับคนจริงๆที่ไม่ใช่นะครับคนในมือถือดูนะครับลองมีกิจกรรมที่เราเนี่ยได้ลองนะครับขยับร่างกายออกกำลังกายหรือว่าลองไปทำกิจกรรมบางอย่างดูจริงๆที่มันไม่ได้เป็นเกมมือถือแต่มันเป็นเกมชีวิตจริงดูครับเขาเรียกว่า unconnect to connect ครับนั่นหมายถึงว่าลองหยุดเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อเชื่อมต่อกับชีวิตจริงกลับคืนมาดูครับ 3. ลองไปหากิจกรรมใหม่ๆที่อยากทำและดูท้าทายลองทำดูครับลองมีความ fresh ลองมีความใหม่ให้กับชีวิตดูการที่เราทำอะไรอยู่กับที่ซ้ำๆเดิมๆโดยเฉพาะในยุคของการ work from home แบบนี้นะครับอาจจะทำให้กายและใจต้องเหนื่อยล้าเกินไปกับรูทีนเดิมๆตั้งแต่เช้าจดค่ำเช้าจดค่ำเพราะฉะนั้นลองหากิจกรรมใหม่ๆที่อาจจะช่วยดูผ่อนคลายได้ลองแอปพลิเคชันใหม่ๆดูครับลองสั่งซื้อนะครับอุปกรณ์ออกกำลังกายใหม่ๆมาลองดูที่บ้านครับลอง sign นะครับหรือว่าลองลงเรียนนะครับวิชาใหม่ๆที่เราเนี่ยเคยคิดมานานแล้วนะครับว่าอยากจะเรียนนะครับเคยคิดมาแล้วนะครับว่าอยากจะลองทำอะไรบางอย่างดูแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีรอให้งานใหญ่เสร็จก่อนรอให้นั่นนี่เสร็จก่อนนะครับถ้าเกิดคุณเริ่มมีอาการหมดไฟเมื่อไหร่นะครับคุณไม่ต้องรอให้ชีวิต perfect ครับคุณลองทำอะไรใหม่ๆจะเป็นการชาร์จไฟให้ไปทำภารกิจหลักของคุณได้ครับ และ4ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่ว่าคุณจะไม่มีเวลาแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มหมดไฟเครียดง่ายเหวี่ยงง่ายหรือว่ารู้สึกดีได้ยากนะครับคุณต้องเอาตัวคุณครับจัดเวลามาออกกำลังกายครับ เพราะเมื่อเราออกกำลังกายต่อเนื่องอย่างน้อยวันละ 20-30 นาทีขึ้นไป ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขหรือที่รู้จักกันในนามของเอนโดรฟินซึ่งจะช่วยลดความเครียดสะสมในร่างกายได้อย่างเป็นอย่างดีครับ และในระหว่างที่คุณ cardio หรือออกกำลังกายการฟังเพลงที่คุณชอบหรือว่าฟังพอดคาสต์แนวคิดไปด้วยเช่นวันนี้นะครับก็จะทำให้คุณนะครับรู้สึกสดชื่นและสมองเปิดรับเรื่องราวต่างๆและพลังงานเชิงบวกได้มากกว่านั่งอยู่กับที่เฉยๆครับ ข้อที่ 5 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอวิธีนี้สำคัญที่สุดใน 5 ข้อเลยนะครับเพราะการที่เรานอนไม่สนิทนอนหลับไม่เพียงพอหรือการอดนอนไม่ได้ส่งผลเฉพาะแค่ร่างกายอ่อนล้าเพียงอย่างเดียวแต่ยังส่งผลทางตรงถึงจิตใจและความเครียดของเราด้วยครับ เพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอจะทำให้สมองไม่ปลอดโปร่งคิดอะไรก็ช้าสมองไม่แล่นกลายเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายและท้อง่ายครับดังนั้นถึงเวลานอนก็ควรจะนอนครับนอนให้เต็มอิ่มตื่นมาจะได้สดชื่นแจ่มใสและเมื่อคุณทำได้ครบ5ข้อคุณจะพบว่าสมองคุณปลอดโปร่งครับรู้สึกอภัยทุกอย่างได้ง่ายขึ้นจิตใจเบิกบานแล้วก็พองโตขึ้นนะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยมี creativity ครับแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวหวังว่า5ข้อนี้จะช่วยเป็นแบตเตอรี่ชาร์จไฟให้กับเพื่อนๆเหมือนที่ผมนะครับได้ลองทำและได้รับนะครับหัวใจอันเบิกบานแล้วก็สมองที่สดใสมาครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณชอบเนื้อหาลักษณะนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Ever Channel และฝากติดตามคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ